การทำ YouTube ดีอย่างไร ปกติคนเราก็เวลาจะแต่งตัว ให้ดูที่กระจก แต่ เราไม่ได้ ดูได้นานๆหรอก เราดู การแต่งตัว ดูหวีผมใช้ได้ไหม หน้าตาเป็นอย่างไร ก็เท่านั้น แต่พอมาทำ YouTube แล้วเราก็มาเปิดดูตัวของเราเอง มันก็เหมือนกับสะท้อน ตัวตนที่แท้จริง สะท้อนเพื่ออะไรล่ะ เราดู อ๋อ character เราเป็นอย่างนี้ น้ำเสียงเป็นอย่างนี้ มันต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ก็หมายความว่าทำ YouTube มันเป็นยิ่งกว่ากระจกเงา มันสะท้อนตัวตน และเราก็ต้อง ดูว่า เอ๊ะ เสียงเราเป็นอย่างไร พยายามที่จะปรับปรุง โดยเฉพาะเวลา พูด ก็จะลืมอยู่เรื่อยเลยเรื่อง สอเสือ เวลาพูดเนี่ย เราก็คิดว่าธรรมดา แต่พอใส่เข้าไปใน YouTube ปุ๊บ เสียงสอมันซ่าๆ มันก็ฟังดูเหมือนกับว่า มันไม่ราบรื่น มันก็ไม่สมควรที่จะ ออกเสียงซอได้ขนาดนั้น เราก็พยายามที่จะ ลด เสียง ที่มันมีสอเสือสอสอสอทั้งหลาย พยายาม แล้วก็ โดยเฉพาะน้ำเสียงของเรา มันเป็นคนที่พูดค่อนข้างจะห้วน ก็ต้อง ปรับ จะสังเกตเวลา ย้อนกลับไปดู YouTube ที่ทำ น้ำเสียงคำว่าค่ะ มันกระแทก สวัสดีค่ะ อย่างเงี้ย เราก็จะมีเสียงที่ กระแทกอยู่ตลอด ก็พยายามที่จะ รู้ละสองรายการที่จะต้องปรับ ตัว อีกประการหนึ่ง โดยเฉพาะ บุคลิกหน้าตาของเรา อ๋อ เรารู้แล้ว ไอ้การทำหน้าอย่างเนี้ย บางทีมัน ก็ มันไม่น่ารักดูว่าจะไม่ค่อยดี เราก็ชัดเจนอะสะท้อนตัวตนชัดเจนขึ้น รู้มันเหมือน เราจะทำยังไงอะ อ๋อ ก็ ต้องค่อยๆแม้จะว่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทันที แต่มันทำให้ระลึกถึงได้ชัดเจนคือเราดูตัวเรา เราดูภายนอก ของตัวเรา คือ มันจะได้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวตน ไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะ ตื่นนอนเนี่ย มันจะมีความขยันและ เอ๊ะ วันๆก็คิดว่า เราจะทำ เรื่อง อะไรดีนะที่จะไปลงใน YouTube ก็ สมองก็ได้คิดได้พัฒนา ไม่ได้ว่างจิตก็ไม่ได้ฟุ้งซ่าน มันทำให้เรามีความขยันมีความตื่นตัว ทุกเวลานั้นมีค่า พัฒนาตนเองก็คือ สิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่เรา ใช้ชีวิตไปวันๆโดยอะไร ไม่พัฒนาตนเองเลยคือถึงแม้เราจะอายุเยอะ เราก็ ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นตลอดเวลา ก็เพื่อความ ก้าวหน้าของชีวิต แม้ว่า เหมือน อายุมากแล้วไม่ใช่ว่าเราจะอยู่นิ่งหรือถอยหลังเข้าคลองไปเรื่อยๆ ไม่ใยดีต่อใดๆทั้งสิ้น อยู่แบบไร้ค่า เช่นนั้นก็ไม่ดี